พนมมือหายใจเข้าลึกๆ อ่ะหมอก้าวไปทางด้านซ้ายมือเลยของหมอเลยด้านซ้ายมือ นะครับ จับแขนซ้ายคนไข้มาก้าวขาขวาไปด้านหน้า ซ้ายหลัง ฝ่ามือคนไข้หงายขึ้นลักษณะแบบนี้ มือคนไข้จะมาชนกับหน้าขาพอดีมือจะไม่สูงเกินไป ให้อยู่ระดับเดียวกันกับหัวไหล่นะ มือซ้าย มือขวาหมอนะครับ ตะแคงฝ่ามือนิดนึงนะให้อยู่ตรงร่องไหล่นะครับคลาย นะครับเริ่มเลยคลายเลยครับ สิบครั้งสิบห้าครั้งแล้วแต่จนกว่าร่องไหล่จะนิ่ม แขนให้ตึงนะอย่าให้งอนะแขนให้ตึงอย่าให้งอ อ่าต่อไป ก้าวขาซ้ายมาหน้า ขวาไปหลัง เอามือซ้ายมาหนีบตรงนะรักแร้ข้างขวา นะครับ ปึ๊บเห็นไหมมือหมอให้ข้อพับหงายขึ้น ให้ข้อพับหงายขึ้น ให้ข้อพับหงายขึ้นมือซ้ายอยู่ที่หัวไหล่ นะครับ ข้อพับหงายขึ้นนะ แล้วก็หมุนท่ารถไฟนะนี่ท่ารถไฟ อ่าเราจะหมุนไปด้านหน้าก้าวขาซ้ายมาด้านหน้าคนที่ใส่ถุงเท้าจะเมื่อยขามากเพราะว่าลื่นนะ อ่ะหมุนไปด้านหน้าหกรอบนะ ดังๆ หมุนกลับ ดังๆ อ่า เห็นไหมครับว่า บางคนไม่ได้ให้ข้อพับอยู่ด้านบนนะ เวลาหมุนแล้วข้อศอกจะงอเข้าใจไหมครับ ต่อไป ท่าถีบนะท่าถีบเนี่ยแก้อะไรนะคนที่หัวไหล่หลุดนะ หลุดทันทีทันใดทำได้เลยนะ อันนี้ต้องใช้ผ้านะขอโทษครับ ผ้ารองนะครับ ขาอีกข้างหนึ่งวางตั้งฉากไว้ข้างขวา นะครับมือ มือคนไข้เฉียงลงมาสี่สิบห้าองศานะ นั่งกับพื้นก็ได้ถ้าไม่มีเตียงนะ มือซ้ายอยู่ที่แขนท่อนล่างนะครับมือขวาให้ฝ่ามือคนไข้หงายขึ้น มือขวาอยู่ที่แขนท่อนบน คือเลยข้อศอกขึ้นไป มือขวาอยู่ท่อนท่อนบนครับผม อ่า วิธีการปฏิบัตินะเราดึง นะครับ แล้วก็ปิดไปด้านนอกนะ นะครับกลับมาแล้วค่อยปล่อยนะ อ่าสามรอบดึง บิด นะครับกลับมาแล้วค่อยปล่อย รอบที่หนึ่งต่อไปรอบที่สองดึง บิด กลับมาแล้วก็ปล่อยอีกรอบหนึ่งครับ ดึง บิดนะครับ กลับมาแล้วก็ปล่อยนะครับ อ่าอันนี้ถ้า นะ ถ้า หัวไหล่หลุดจริงๆเนี่ยนะเราดึงบิดนะมันก็จะดึงนะพวกมัดกล้ามเนื้อมันจะดึงเข้าไปเองนะครับ ถ้าถ้าฝึกปฏิบัติได้แล้วอาจจะยัดหรือว่าดันเข้าไปด้วยก็ได้แล้วแต่นะ พอเสร็จแล้วนะต่อไปก็เป็นท่า shake hand นะครับ shake hand ก็กดจุดอะไรเมื่อกี้ที่สอนไปคือจุดอะไร จุด จุดอะไร เงียบกิ๊บ จุดอะไรนะ จุดข้อพับศอกแหม ถ้าจุดชีสือใช่ไหมครับ ใช่ไหม อ่าเช็คดูที่ว่าเจ็บไหมนะเช็คดูนะ อ่า tennis elbow กับ golf elbow นะอ่าจับลักษณะ shake hand นะลองเขย่าโยกดู เขาเกร็งไหมถ้าเขาไม่เกร็งเนี่ยเรา นะให้มันพอดีตึ๊บนะอย่าให้เลยนะนะให้พอดีเขาไม่เกร็งเราก็ไปเลยนะ ตึ๊บตึ๊บนะ อ่าต่อไปนี้ tennis elbow ต่อไป golf elbow เลื่อนมือซ้ายมาที่ข้อมือ อ่ามือขวาไปที่ข้อศอก อ่าอย่างนี้นะครับผู้หญิงนะถ้าคนไข้มือยาวๆเนี่ยระวังนะครับ อ่าระวังเพราะฉะนั้นบิดตัวมานิดนึงนะครับลองโยกดูนะเขาไม่เกร็ง เขาไม่เกร็งเราก็ไปเลยนะดูปั๊บ จะดังไม่ดังไม่เป็นไรนะนะทำให้ถูกก็พอ อ่าต่อไป จับมือลักษณะเลขที่เอ็ดนะเหมือนพระอาจารย์บอกสามนิ้วนะ เห็นไหม อ่าผมไม่ป้องชินะตัวหมอยืนเลขที่เอ็ดนะครับ ยืนเลขที่เอ็ดย่อตัวไม่ใช่ก้มตัวนิดหนึ่งนะครับอ่าก้มตัวให้มือตึง ดึงให้มือตึงๆนะครับอย่าให้มือหย่อน ดึงมือคนไข้ตึงๆอ่า สี่ทิศทางนะกดลง สังเกตคนไข้ไม่ต้องสู้นะ แล้วก็ขึ้น มันจะเจ็บเลยนะบางครั้งเนี่ยมันจะจี๊ดเลยนะไปซ้ายสังเกตสีหน้าด้วยนะ ถ้าเขาเริ่มบีตาตรงนี้มันเจ็บไปขวา ดึงแขนให้ตึงครับ อ่ะลงอีกรอบหนึ่ง นะครับขึ้น นะครับ เล่นข้อมือต่อไปซ้าย ขวา อ่ะหมุนกลับอ่ะหมุนไป หนึ่ง สอง ห้าครั้งสามสี่ห้าหมุนกลับ
นั่นแหละ ครับครับ เวียงก็
นับดังๆ อ่า ถ้าข้อมือไม่ดีขึ้นใช้วิธีการต้านนะมือขวาจับประคอง มือขวาจับประคองมือซ้ายประสานมือ ลักษณะแบบนี้ แขนตึงนะให้คนไข้แขนตึงนะอ่าเอาออกแรงสู้ดันอึ๊บ ดันสู้กันอ่า ต่อไป มือขวาอยู่เหมือนเดิม เอานะมือขวาอยู่เหมือนเดิมมือซ้ายปล่อยมาจับด้านบนนะครับ อ่าเอามือซ้ายกดลงไปให้เขางับขึ้น อ่า โอเค แล้วเลื่อนมือซ้ายไปที่เนินนิ้วก้อยเห็นไหมครับสันมือนิ้วก้อย อ่าดันไปทางด้านขวาปึ๊บ นะครับจะจับตรงปลายนิ้วจะจับตรงปลายนิ้วนะครับเลื่อนมาถึงสันมือ เลื่อนมาถึงสันมือนะครับ เลื่อนอ่าดันด้านนี้เสร็จแล้วต่อไป เลื่อนมือนะครับซ้ายไปจับข้อมือ มือขวามาที่ นิ้วชี้นะหนึ่งนิ้วชี้ดันไปทางด้านซ้าย สี่ทิศทางโอเคไหมครับศอกข้างซ้ายกางออกด้วยจะได้แข็งแรงนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งครับ ประสานมือนะครับแบบนี้ อ่า ทำไมมือขวาต้องจับตรงนี้เวลาเขาไม่มีแรงสู้หรือว่าพลาดที่จะเซฟข้อมือนะออกแรงสู้ปึ๊บ อ่ากดลงจะไม่อธิบายแล้วนะกดลงให้เขาขึ้น อ่าดันไปทางด้านขวา อึ๊บ อ่าดันไปทางด้านซ้ายสลับมือจับ อึ๊บ อ่า โอเคต่อไป ดึงนิ้วเลยนะ ดึงนิ้วเลยนะ ดึงมา อ่าไป แล้วมาที่นิ้วชี้ ดึงออกข้างนะอย่าดึงตรงตัว นะครับ อ่านิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วก้อย อ่า ต่อไป ถ้า ไฟช็อตหรือว่าท่าฟ้าแลบนะให้คนไข้ศีรษะตรง นะ ไม่ถนัดก็เบาๆก่อนก็ได้นะจับให้เลยข้อมือขึ้นไปหน่อยนะครับเป็นเลขสิบเอ็ด มือคนไข้ตรงตึงนะครับอยู่ระดับเดียวกันกับหัวไหล่จะไม่สูงหรือว่ากลางออกกันไปแนบชิดลำตัวโยกดูเขาเกร็งไหมถ้าเขาไม่เกร็งเราให้กระตุกไป เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาเขย่าหนึ่งสองสามยกขึ้นมาเขย่าเพื่อคลายคลายอาการซ่าๆนะ อ่าพับแขนเหนือศีรษะ อ่ากดที่ข้อศอกหนึ่งสองสาม อ่ามือซ้ายกดที่ข้อศอกเลยไม่ต้องเดินมือหนึ่งสองสาม อ่าแล้วมือซ้ายอยู่นี่นะปล่อยมือขวาปากก้นมาทุบสีข้างหนึ่งสองสามนะหนึ่งสองสาม โอเคไหมฮะ แล้วจับแขนยกขึ้นมาเขย่าอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะ อ่ะออกแรงสู้ดูที ปึ๊บนะออกแรงต้านดูมาออกแรงต้านปึ๊บ อ่าอีกข้างหนึ่งยังไม่ทำออกแรงต้านปึ๊บ อ่า สลับข้าง สลับข้าง มีคนเกาหัวยิกยิกยิกโอ้โห แสดงว่าจำไม่ได้เลย อ่ะต่อไป ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้านะขาขวาอยู่ด้านหลัง มือซ้ายนะวางลงไปฝ่ามือคนไข้หงายขึ้นนะ อ่ะ คลายร่องไหล่ คลายร่องไหล่ อ่า ถ้าคนที่ตัวสูงใช้การก้าวขาให้มากขึ้นหลังตรงใช้การโน้มตัว นะครับ อ่า ต่อไป ถ้า รถไฟนะก้าวขาขวามาข้างหน้า ขาซ้ายไปข้างหลัง ปึ๊บนะดึงมือมาด้วยเห็นไหมครับ นะลักษณะแบบนี้รักแร้นะครับ ซ้ายแจกมือ หนีบไป นะ มือซ้ายจับไปที่ ข้อศอกนะเลยข้อศอกไปเล็กน้อยให้ข้อพับหงายขึ้น มือขวาอยู่ที่หัวไหล่ เวลาหมุนดูอย่าก้มแล้วก็หมุนอย่างนี้ใช้เอวใช้ขาโยกเข้าใจไหมครับ อ่ะหกครั้งครับ นับใหม่นะ นับกัน สี่ ห้าหมุนกลับก้าวขาขวามาข้างหน้า อ่า ต่อไป ท่า ท่าอะไร ท่าถีบ นะ ถ้าคนปวดเมื่อยทั่วไปไหล่ไหล่ติดทั่วไปท่านี้ไม่ต้องทำก็ได้นะ ให้ใช้เฉพาะในกรณีที่ให้หัวไหล่หลุดเช่นเทรนเนอร์หรือว่าคนที่ออกออกกำลังกายว่ายน้ำหรืออุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะใช้ได้เลย อ่าวาง มือเฉียงลงมาสี่สิบห้าองศา ขาทำเลยอ่ะมือขวาจับที่แขนท่อนล่าง มือซ้ายจับที่แขนท่อนบนท่อนบนก็คือเลยข้อศอกขึ้นไปนะครับ อ่าขวาล่างซ้ายบน ขวาล่างซ้ายบนรู้สึกไหมครับว่ามือไม่ถนัด อ่าข้างล่างเนี่ยจับไปที่กึ่งกึ่งกลางแขนนะครับ ฝ่ามือหงายขึ้นนะครับ อ่ะดึงนะดึงบิดไปทางด้านด้านนอกนะอึ๊บกลับมาแล้วก็ปล่อยอีกทีนึงดึงอันนั้นที่นั่งติดพื้นเลยนั่งก้นติดพื้นเลย อ่า นั่งก้นติดพื้นเหมือนท่าพม่า ดึงบิด กลับมาแล้วก็ปล่อยใช่ แล้วก็ดึง บิด กลับมาแล้วก็ปล่อยอ่า โอเคต่อไปท่า tennis elbow นะครับ tennis elbow จับมือลักษณะท่า shake hand นะชื่อท่าว่าท่า shake hand นะ อ่ะมือขวาอยู่ที่ ข้อศอก ก้าวขาขวาไปหน้านะ มือขาซ้ายอยู่หลังลักษณะเช่นนี้ โยกดูเขาเกร็งไหมนะครับอันนี้ประคองข้างล่างนะถ้าเขาไม่เกร็งแล้วก็ปึ๊บนะ แล้ว เลื่อนมือขวามาจับที่ข้อมือ อ่า มือซ้ายเลื่อนไปที่ข้อศอกก้าวขาขวาถอยกลับมา ก้าวขาขวาไปข้างหลังอ่าโยกดูเขาไม่เกร็งก็ไปเลย อ่า ระวังหน้าอกตัวเองด้วยนะอย่าไปถู ระวังโดนตีนะ ต่อไป เลื่อนมือต่ำลงมาที่ข้อมือนะ เลื่อนมือต่ำมาที่ข้อมือนะครับจับเป็นเลขที่เอ็ด อ่า ดึงตึงตึงนะ หมอย่อตัวลงเล็กน้อยนะครับอ่ะกดลง ขึ้น นะครับ ไปซ้าย สังเกตสีหน้าของเพื่อนด้วยไปขวา นะบางครั้งมันจะมีอาการขัดๆนะ กดลงเลยครับเล่นข้อมือใช่ครับ แล้วก็ขึ้นเล่นข้อมืออ่า ไปซ้าย ดึงแขนให้ตึงนิดนึงครับไปขวา แล้วก็หมุนหมุนกลับนะห้าหมุนหมุนห้ารอบหนึ่งตอนที่หมุนเนี่ยกำลงหลวมเลยนะสองสามนับไปนะ กลับ เบาจังเลย อ่าต่อไปถ้าไม่ดีขึ้นใช้วิธีการ ต้านถูกต้องครับมือซ้ายจับข้อมือ มือขวาประสานมือนะ อ่าออกแรงดันสู้กัน นะอึ๊บ อ่าต่อไป เลื่อนมือขวามาจากด้านบนหลังมือนะจับหลังมือแบบนี้นะครับ อย่าจับแค่ปลายนิ้วนะถ้าจับปลายนิ้วมันก็จะงอนะจับไปที่หลังมือนะอ่ะกดลงให้เขางานขึ้นปึ๊บ อืมต่อไป เลื่อนมือขวานะครับก้าวขาแล้วเลื่อนมือขวาไปที่ เนินนะสันมือเนินนิ้วก้อยนะแล้วก็ดันไปทางด้านขวาศอกสองข้างของหมอกลางออกดันไปปึ๊บ สลับมือขวาไปที่ข้อมือมือซ้ายมาที่เนินนิ้วชี้นะครับดันไปทางด้านขวาปึ๊บ อืมอ่ะอีกรอบหนึ่งครับ ประสานมือสู้กัน ปึ๊บ อ่าต่อไปกดลงให้เขางัดขึ้น กดลงด้านบน จับด้านบน อ่ากดลง ปึ๊บอ่าไปซ้าย ดันไปทางด้านซ้ายปึ๊บ ดันไปทางด้านขวา ปึ๊บ อ่า อาจจะตั้งหลายๆรอบก็ได้ต่อไปดึงนิ้วเลยนะดึงนิ้วเลย เราดึงนิ้วไหนผมไม่ต้องมาจับบริเวณข้อนิ้วนั้นด้วยนะครับนิ้วโป้ง นิ้วชี้นะนิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อย โอเคไหมครับอ่ะพร้อมไป อย่าดึงตรงตัว ดึงออกข้างๆตัว นะครับ ดึงแล้วก็นะ ย้อนออกด้วยโอเค ต่อไปท่า ท่าปลาแรกนะหรือว่าท่าไฟช็อต แขนตึงนะแขนตึง นะครับจะไม่สูงหรือว่าต่ำเกินไป หรือจะไม่ห่างออกมาให้แนบชิดลำตัวคนไข้นะเขย่าเขย่าใบหน้าคนไข้ให้มองตรงนะครับ อ่าถ้าเขาไม่เกร็ง ถ้าเขาไม่เกร็งเราก็ไป อ่าแล้วก็ยกขึ้นมาขยับทีหนึ่งสองสาม แล้วก็พับแขนเหนือศีรษะนะครับ มือซ้ายอยู่ที่ข้อมือมือขวาอยู่ที่ข้อศอก อ่ามือขวากดเล็กน้อยนะหนึ่งสองสามถ้าคนที่ไหล่ติดนะไม่ต้องไปฝืนได้แค่ไหนแค่นั้นมือขวาอยู่ข้อศอกเหมือนเดิมมือซ้ายปลาย นะปัดขาซ้ายมาข้างบน ทุบกี่ข้าง อ่า โอเคจับขาขึ้นมาเขย่าอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม เทคกำลังแขนดูสิอึ๊บ อ่าอีกทีหนึ่งอึ๊บ